สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติบนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 10 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดเรื่องประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศค่ะ ว่านักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้พัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศขึ้นมาอย่างมากมายหลายชนิดเลยนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์นะคะ ให้กับมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร การสำรวจ ในด้านการทหาร การทดลองหรือว่าการพยากรณ์อากาศนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเรื่องประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราค่ะ หน้าที่ 118 ถึงหน้าที่ 119 นะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าให้สืบค้นชื่อเทคโนโลยีอวกาศในปัจจุบันที่มนุษย์ใช้ประโยชน์ในด้านต่อไปนี้มาด้านละ 1 ชนิดนะคะ ซึ่งนักเรียนค่ะสามารถสืบค้นเองได้นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศค่ะที่ใช้ในปัจจุบันในด้านต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถตอบแตกต่างจากคุณครูได้นะคะ ไม่มีผิดนะคะ หรือใครนะคะที่ยังไม่ได้สืบค้นก็สามารถดูไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยีอวกาศในด้านที่ 1 กันเลยนะคะ ด้านที่ 1 นะคะจะเป็นด้านการสื่อสารค่ะ สำหรับเทคโนโลยีอวกาศด้านการสื่อสารนะคะ ปัจจุบันที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะมีเป็น ดาวเทียมที่ชื่อว่าไทยคม8นั่นเองนะคะ ไทยคม8นะคะ เป็นประเภทของดาวเทียมค่ะนักเรียน ซึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ เป็นเจ้าของค่ะ ของดาวเทียมไทยคม8นี้นะคะ ใช้ในด้านการสื่อสารค่ะ ซึ่งเริ่มทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 นั่นเองนะคะหรือถ้าหากนักเรียนคนไหนนะคะ รู้จักดาวเทียมในด้านการสื่อสารดวงอื่นๆอีก ก็สามารถนำมาตอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหน้าตาดาวเทียมไทยคม8นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ เทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ในด้านการสำรวจนะคะ ที่คุณครูเลือกมาให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือ ดาวเทียมที่ชื่อว่า TEOS นะคะ ย่อมาจาก Thailand Earth Observation Satellite นะคะเป็นประเภทของดาวเทียมนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวเทียม TEOS นี้นะคะ เป็นเจ้าของโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศนะคะ เป็นองค์กรมหาชนนั่นเองค่ะนักเรียน ปีที่เริ่มทำงานของดาวเทียม TEOS นี้นะคะ ก็เริ่มทำงานในปีพ.ศ. 2551 ค่ะ ซึ่งใช้ในการสำรวจนั่นเองนะคะ หน้าตาของดาวเทียม TEOS ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะหากนักเรียนรู้จักดาวเทียมด้านการสำรวจตัวไหนอีกก็สามารถนำมาตอบได้เลยนะคะ หรือว่าจะตอบตามคุณครูก็ได้ เขียนเป็นตัวย่อลงก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 3 นะคะ เทคโนโลยีอวกาศในด้านของการทดลองในอวกาศที่คุณครูยกมาให้เป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือ สถานีอวกาศ ISS นะคะ หรือที่ย่อมาจากคำว่า International Space Station นั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ตอนที่เราเรียนเรื่องสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะคะ เป็นสถานีอวกาศชนิดหนึ่งนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของเราเลยค่ะ มีเจ้าของด้วยกันถึงหลายชาตินะคะ รวมถึง 16 ประเทศด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ องค์กร NASA นะคะของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ RKA ของประเทศรัสเซียนะคะ CSA ของแคนาดาค่ะ แล้วก็ JAXA ของประเทศญี่ปุ่น และสุดท้ายก็คือ ESA สหภาพยุโรปนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ร่วมมือกันค่ะในการสร้างสถานีอวกาศ ISS ขึ้นมาเพื่อทำการทดลองนะคะ ตั้งแต่ปีพศ 2541 ถึงปีพศ 2554 เลยค่ะ ซึ่งปีที่เริ่มทำงานนี้นะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่การก่อสร้างสถานีอวกาศเลยค่ะ ลักษณะของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ และในด้านที่ 4 นะคะ เทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ในด้านการทหารนะคะ ที่คุณครูยกมาให้ดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวเทียม DMSP นะคะ หรือที่ย่อมาจาก Defense Meteorological Satellite Program นั่นเองนะคะ เป็นประเภทของดาวเทียมประเภทหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโดยสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มทำงานในปีพศ 2516 ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเทียมที่ใช้ในด้านการทหารนั่นเองนะคะ หน้าตาของดาวเทียม DMSP นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เทคโนโลยีอวกาศในด้านของการพยากรณ์อากาศค่ะ ที่คุณครูยกมาให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็น Advanced Television Infrared Observation Satellite นั่นเองนะคะ หรือว่าจะย่อเป็น ANT ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นดาวเทียมประเภทหนึ่งค่ะ ที่ใช้ในด้านของการพยากรณ์อากาศนะคะ โดยองค์กร NOAA ของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ปีที่เริ่มทำงานของดาวเทียมนี้นะคะ จะเริ่มทำงานในปีพศ 2541 ค่ะ หน้าตาของดาวเทียมก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งใช้ในด้านของการพยากรณ์อากาศนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอวกาศในปัจจุบันที่เรากำลังใช้งานกันอยู่นั่นเองค่ะ นักเรียน หรือว่านักเรียนคนไหนสามารถสืบค้นนะคะ เป็นเทคโนโลยีอวกาศชนิดอื่นๆ ก็สามารถนำมาตอบคำถามได้เช่นกันนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถรู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศในปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ